โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยเช่นเคยเนาะวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง CDD X ทู กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ต True ให้เพื่อนๆทั้งหมด เจ็ด ตัวนั่นเองเนาะ ถ้าพร้อมแล้วนะผมผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง CDD X ทู กันด้วยนะผมนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง CDD X ทู ด้วยนะครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่อง CDD X ทู กันนั่นเองนะผมนะ โอเคครับ แค่กดสองจึ๊กเองเท่านั้นเองนะผมนะแค่สองจิ๊บไม่เฉยนะ นะผมนะ ก็ช่วยๆหน่อยนะผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองเนาะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวแรกกันได้เลย ก็เพื่อนๆกดไปที่ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดแปดศูนย์ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ โอเคครับรหัสเน็ตฟรีตัวแรกนะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่หนึ่งจิกระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ดวันนั่นเอง โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะผมนะ ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่สองจิกระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนั่นเองนะผมนะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่สามนั่นเองนะผมนะ ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันศูนย์เก้าเจ็ด ขออภัยนะผมนะเจ็ดหกนั่นเองนะครับ ย้ำนะผมนะก็ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันศูนย์เก้าเจ็ดหกนั่นเองเนาะ โอเคครับ รหัสเน็ตฟรีตัวที่สามนะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่สิบ เอ็ม บี นั่นเองเนาะ ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันนั่นเองเนาะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นั่นเองนะผมนะ ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจันสองตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นะผมนะ ก็ให้ความเร็วเน็ตอยู่ที่หนึ่งจิกระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันนั่นเองนั่นเองนะครับผมนะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวถัดไปตัวที่ห้าได้เลยนะผมนะ ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน สามหกตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่ห้านะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่สิบจิกเลยนะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่สิบจิกระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนั่นเองเนาะ ถ้าเพื่อนไม่ทันนะผมเพื่อนๆก็สามารถ stop คลิปได้นั่นเองนะผมนะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่หกนั่นเองนะผมนะ ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน เก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่หกนะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่ห้าจิกระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนั่นเองนะผมนะ โอเคครับ เพื่อนๆก็มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายกันได้เลยนะผมนะ ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน เก้าสามห้า ขออภัยนะผมนะเก้าสามห้าแล้วก็ดอกจันเจ็ดตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสฟรีตัวที่เจ็ดนะครับผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่หนึ่งจิกระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันนั่นเองเนาะ โอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถใช้งานรหัสเน็ตฟรีที่ผมแจกไปได้ทั้งหมดนั่นเองนะผมนะ โอเคครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะผมนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ